สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะเป็น Toyota Vigo นะครับคันนี้เป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้ามาอัปเกรดนะครับเป็นชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Raptor 55 วัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับใต้รถครับ ตัวนี้จะเป็น Daylight Audi Style นะเปิดฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉินนะครับตัวนี้จะเป็นฉุกเฉินนะเป็นเครื่อง running นะเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะปิดฉุกเฉินนะครับ พร้อมกรอบวงแหวน 7D นะครับ DI ตาน้ำเงินนะไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ DI สีน้ำเงินจะดับนะไฟต่ำนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์ Bi-LED Raptor 55 วัตต์นะไฟสูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะมีสูงต่ำในตัวนะครับดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับสูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างเลยนะครับเดี๋ยวสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ